การสะสมความเกลียดชังและความโกรธในใจ ส่งผลเสียต่อทั้งร่างกายและจิตใจ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีปล่อยวางอารมณ์ขุ่นมัว เพื่อลดความทุกข์และเพิ่มความสุขในชีวิต พร้อมเทคนิคการบริหารความคิดให้เป็นสุขอย่างยั่งยืน ความเกลียดชังและความโกรธเป็นต้นเหตุของความทุกข์ ความรู้สึกเกลียดชังหรือความโกรธที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมาจากสาเหตุใดก็ตาม ล้วนเป็นอารมณ์เชิงลบที่กัดกร่อนจิตใจของเรา เมื่อเรายึดติดกับความรู้สึกเหล่านี้ไว้ในใจนานวันเข้า มันจะกลายเป็นภาระที่หนักอึ้ง ทั้งยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตและร่างกายของเราโดยตรง บางคนถึงขั้นป่วยไข้เพราะความเครียดสะสม ดังนั้น การเข้าใจต้นเหตุของความเกลียดชัง จึงเป็นขั้นตอนแรกที่จะช่วยให้เราหาทางออกจากความทุกข์นี้ได้ ผลกระทบต่อสุขภาพจิตและกาย การสะสมความโกรธและความเกลียดชังในใจ ไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อร่างกายด้วย ความเครียดที่เกิดขึ้นอาจนำไปสู่โรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง หรือแม้แต่โรคซึมเศร้า จิตใจที่เต็มไปด้วยอารมณ์ลบยังทำให้เราหมดพลัง และขาดความสุขในการใช้ชีวิต การปล่อยวางจึงไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจ แต่ยังเกี่ยวข้องกับสุขภาพกายโดยตรง การปล่อยวางคือกุญแจสู่ความสุข การปล่อยวางความเกลียดชังและความโกรธไม่ใช่การยอมแพ้หรือการหลีกเลี่ยงปัญหาแต่เป็นการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และเลือกที่จะไม่ให้อารมณ์เหล่านั้นมาควบคุมชีวิตของเรา การปล่อยวางช่วยให้เรามีอิสระทางจิตใจ และเปิดโอกาสให้เราใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมากขึ้น การฝึกปล่อยวางอาจเริ่มต้นจากการให้อภัยตนเองและผู้อื่น เพื่อให้ใจของเราเบาสบายขึ้น บริหารความคิดให้เป็นสุข การบริหารความคิดเป็นทักษะสำคัญ ที่ช่วยให้เราจัดการกับอารมณ์ลบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราสามารถฝึกฝนด้วยการคิดบวก มองโลกในแง่ดี และเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ การฝึกสติและสมาธิก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง และไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความเกลียดชังมาทำลายความสุขของเรา ผลลัพธ์ของการปล่อยวาง เมื่อเราสามารถปล่อยวางความเกลียดชังและความโกรธได้ เราจะพบว่าความทุกข์ในชีวิตลดลงอย่างเห็นได้ชัด ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น และเรามีพลังงานมากขึ้นที่จะทำสิ่งต่างๆในชีวิตอย่างมีความสุข การปล่อยวางยังช่วยให้เราเติบโตทางจิตใจ และมีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ทางเลือกเพื่อชีวิตที่สงบสุข ความเกลียดชังและความโกรธเป็นอารมณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเก็บมันไว้หรือปล่อยวาง การปล่อยวางไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีสุขภาพจิตและกายที่ดีขึ้น แต่ยังทำให้เรามีชีวิตที่สงบสุขและมีความสุขมากขึ้น การฝึกฝนการปล่อยวางและการบริหารความคิดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรเรียนรู้และปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ